พี่จ๋า น้องบีบี บีบี พี่จ๋า น้องบีบี <laughs> ยิ้มกันลูกยิ้มกัน ยิ้มกันเร็ว เออยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเร็ว เร็วเออยิ้มกัน เร็ว นี่บีเออ เออ ยิ้มก่อนเร็ว ยิ้มหวานก่อนเร็ว เร็วเร็ว ยิ้มหวานก่อนเร็วเออ เออ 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 แม่ไม่ลูกแม่ไม่ไหน แม่ปอไทยวิดีโออยู่ไหนปอลูก พี่บี้คุณแม่อยู่ไหน คุณแม่นอนอยู่ข้างนี่เหรอเห็นเนาะ ฮะ ฮะ แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหนลูก ฮะ ฮะเออ โอ้ยมาตั้งคอเมืองขนาดลูกฮะเมื่อยก็ นี่เมื่อยก็ หืม น้องเมื่อยก็ หืม บีน้องเมื่อยก็ ฮะ เออเดี๋ยวพักขี้หมูเห็นหมดอะ ตั้งคอมาสองนาทีละ ฮะเป็นถ่ายวิดีโอนี่ผมยังมาคอลงเลยนะฮะ ฮะ ฮะลูก ยังมาคอลงเลยกะ พ่อหาไผ่ลูกพ่อหาไผ่ฮะ ลูกพ่อหาไผ่ ฮะ เออ เออตกโบละ เร็วเร็วเร็วมาหาปอเร็วเร็ว เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว มานี่เร็ว เร็วมาหาปอเร็ว เร็ว มีมาหาปอเร็ว
ประกาศโครงการไฟฟ้าจังหวัดเชียงรายนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีการดับไฟปฏิบัติงานเพื่อเชื่อมโยงปรับปรุงปรับปรุงระบบจำหน่ายการจ่ายไฟนะครับ
เร็วเร็วลูกเร็ว
จะมีการดับไฟสองช่วงด้วยกันครับช่วงวันเจ้าวันแรง
พี่จ๋า
วันเจ้า เก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะครับ
พี่จ๋า
วันแรงก็สี่โมงสี่โมงครึ่ง
มีการมาหาปอเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วกลับมาเร็ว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  กลับมาเร็ว เร็วเร็ว เร็ว วีอยู่ไหน โอ้ย วีการมาเร็วที่อยู่ไหน อืม อุ้ย ใครเนี่ยอุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ใครนอนอยู่เนี่ยคุณแม่แม่ยิ้มให้กล้องเลยเร็ว แม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหน เอาลูกมาหาปอเร็วน้อยเดียวน้อยเดียว น้อยเดียว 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 เร็ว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  เร็ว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  มันตั้งคอมาสี่นาทีแล้วน้อง โอ้เก่งขนาดเลย มันถ่ายวิดีโออ่ะมันยัง นี่เลยอ่ะ เออไหวแล้วก่ะ เออเออไหวแล้ว ไหวแล้วเอาแม่แม่แม่ช่วยลูกเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้แม่ตื่นไหมลูก ฮะ โอ้ย โอ้ย พี่จ๋าพี่จ๋าพี่บี มีมองกล้องก่อนเร็ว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 นี่นี่อยู่นี่ โอ้ น้องบีบีมองกล้องก่อนเร็ว
พอได้ละก้า
น้องบีบี คนเก่ง
เอากล้องมาตัวกันอีก
ยาย แล้วบีบีมองกล้องก่อนเร็ว เออ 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 นั่นเดี๋ยวมาดูอันแรกกันน้อง เออ
แล้วมันให้
บีจ๋า บี